นี่ครับทุกคน ลาบกุ้งครับ อื้อหือ มือก็เริ่มสั่นแล้ว ไหลไปไหลมาแล้วหายนี่ นี่ครับทุกคน วัตถุดิบของเราต่อไปก็คือกุ้งครับผม วันนี้บ่ใจ้กุ้งแจ้น้ำป๋า บ่ใจ้ต้มยำกุ้งนะครับ แต่จะลาบกุ้งครับ เดี๋ยวมาดูกั๋นเลยทุกคน เดี๋ยวไปล้างกั๋น มือลาบก็มาแจ่มเดียวนี่
จะเอาแล้วล่ะ
นี่ครับทุกคน เอาหอมมาเจียวเลยครับ กับน้ำมันนี่ครับ
หอมเลย
เจียวหอมไว้ก่อน
เจียวหอมนะ หอมแล้ว
เออ
หมอดังๆ โอ้ย กับหมอรัฐบาล
ใส่โซดาลงไปครับผม แจ่กุ้งไว้ ให้มันเด้งๆ
ตุลาเนี่ย
จะไปใส่นักครับ เดี๋ยวมันมีมิกเซอร์ นี่ครับ ผัดน้ำพริกลาบหื้อหอมเลยครับผม กับตี้ว่าเฮาเจียวหอมตะเกียครับ มันตะเกียครับ มันหอมอย่างนี้ หอมไส้ย่าง เออ หอมลิ้นย่าง
ไม่หอมแล้วพี่
เออ น้ำพริกลาบย่ำตันหอม เดี๋ยวหอมจีนกั๋นละ นี่ครับ หัวกุ้งตี้เฮาแกะไว้ครับ เอามาต้มครับผม เอาน้ำซุป
มาเบียดลิ้นกุ้งเหมาะ
เออ มาเบียดลิ้นหมูเหมาะ ขอปึ้งหน้อย ทุกคน ป๋าตองเฮาครับ บ่ใจ้ครับ กุ้งครับ ไป ลาบเลยครับ
เดี๋ยวนะ กดก่อน กดก่อน นี่จะ
นี่ครับ มือลาบของเฮาครับ พี่นกของเราครับ นี่ ติดตามช่องพี่นกได้นะครับ จื้อช่องก็ มีช่องได้ยัง เจ็บหัวเข่า อะไรนะ เจ็บหัวเข่า เอ๊ะ
หามาให้กันเจ็บหัวเข่า
เปิ้นมีปวดหยิบเจ็บง่อนนะนี่ เจ็บหัวเข่า
หามักเห็ด
เออ หามักเห็ดเหรอ
หนึ่งลังแล้วก็อันนี้อีกนะคะ
นี่ครับ
จัดเซียวีมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับ พี่ พี่ พี่
เออ อ่ะ
สุมาพี่เขียงครับ
บอกจริงว่าจะไป บอกจริงว่าจะไปด้วย
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองครับ ใส่ขิงไป
เออ เอตัวให้ไปช่วยแก
ผักไทยครับ ขิงกับผักไทยครับผม
ขอเอาไปอัญเชิญมาหินอ่อนแกหน่อย
มาทุกคน
ให้หลานหน่อย
เออ เออ จำมันได้อยู่นั่นนะ
ใส่ลงไปครับ เกลือครับ เออ เขียงหมุนได้
นี่กะ
มันเต้ๆ นะ เต้ๆ นะ เออ มันสีเหลี่ยมดีเนี่ย ของเขาศาสนาก็จะจัดเต็มเนาะ
ทำไม ทำไม
ทำดี ทำดี ทำ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะทำการโชว์ครับ ปิ้นจะลิ้นเขียง
อ๋อ
โอ้โห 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 ป่า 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 ใส่นี่ครับ
เดี๋ยวจะบ่ได้กิ๋น
เดี๋ยวบ่ได้กิ๋นนะ เดี๋ยวนะ
ใส่ไปเลยบ่
ใส่เลย ปี้ก้น เดี๋ยวปี้ตักน้ำซุปนี่ใส่ เออ
ครับ เอาน้ำพริกก้นล่ะ
ใส่น้ำพริกคั่วมาเรียบร้อย หอมๆ ครับ
ใส่แล้วแต่ชอบนะ
เอาล่ะ
เอายัง
พอละ พอละ พอละ
โอ้
ขิงเตรียมไว้ยัง
ใส่ละ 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 นี่น้ำซุป น้ำซุปนี่ มันจะได้เหนียวๆ
โคเล โคเลเหรอ
มีเครื่องดื่ม
เหนียวขนาด
เหนียวครับ บ่หนีบแล้วเนาะ
บ่หนีบแล้ว
อ๋อ เป๋นก้อนเนาะ
เออ น้ำซุปน้อย น้ำซุปนี่ น้ำซุปหัวกุ้งเขา
อย่ามาแปลงว่าป๊อปคอร์นกิ๋นกันยังไงน่ะ
แปลงจะได้ไอ้ ถ้าเกิดลิมิเต็ดอันนี้ช่างเลย
มันจะได้อันนั้นอันนี้มาได้นะ ถ้าใช้แบบนี้จะได้ ถ้าซื้อกลุ่มนี้จะได้ ราคานี้จะได้อันนี้ โอ้
โคเล โคเล
เอานี่ครับ คือป้อควงเฮาจิ้มครับ
ก็ไม่เอา แล้วก็มานอนโรงแรมอะ ระหว่างธรรมดาเองเนี่ย
โอ้โห ลาบปลาตอง
เอายังเข้ามาได้เลย
สุดยอดครับ
หม้อ เหนียว
เหนียว ปลาตอง
ปลาตอง นี่ครับทุกคน ลาบกุ้งครับ อื้อหือ มือก็เริ่มสั่นแล้ว ไหลไปไหลมาแล้วหายนี่ ดอก โอ้ ทอดกรอบๆ ครับผม ไปเสิร์ฟเลยครับ อื้อหือ มา
นี่ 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 กูกันนี่
มาครับ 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 ยืนกำ กำ ดะ
เชฟติ่งยังกล้าเลยนะ เออ
จัดจานหน่อย
นี่จะเชฟกุยวะ
เชฟกุยเลย
มาครับ มาครับ มาครับ
มา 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 มาครับ
กลิ้ง
เอาเนี่ยโอ๊ต นี่ กำเหรอ
อันนี้ในหัวกุ้งแล้วก็บะ
อุ่นจุนนุ่น
ฮะ อุ่นแต่
กึ๊บก่อน
อุ่นแต่อุ่น อุ่นแต่อุ่นเล่นบะ กินแกมลองนุ่ม ได้กินมีจุ้แค่ไหน
บ่ฮ้อนบะ
ฮ้อนมันหลัก
นี่กะมือสู่บ่เลี้ยงคิ้วกั๋นนะบะ เฮ้ย ถ้าจะล้ำบ้าวะ
ตำกุ้งทอด
หวานเนาะ หวานเนาะ
เหมือนกันเนาะ
หวาน หวาน
สองกำบะ
เออ
สาม สามกำ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา สีขาวอยู่ในบะเขือม่วง
บ่ติด บ่ติด
บ่ติด บ่ติด บ่ติด บ่ติด
เหนียวบ่ค่อยติด
มันเหนียวอะ เหนียวอะ มันอยู่ตี้คนลาบเหนียว มันเหนียวนะ
เฮ้ย ตะ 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 เกยกิ๋นก่อเบกเมนูนี่
ครั้งแรกในชีวิตเลย โอ้ อร่อย
มา
อะหยังโอ๊ต
หัวกุ้ง
หัวกุ้ง ปุสุนบุญหน่อยนะ แหลมเกิ่งนะนี่
ฮะ
นี่แหลมเกิ่งนะ
นี่ครับเนาะ
อดเอา อดเอา
ถ้าห้ามตัวนี้มันเผ็ดนะ
เผ็ดกะ
เนาะ
เมานะ
กำครับ กำ
ซื้อข้าวนึ่งอุ่นๆ มาให้จับไปเลย
เอาเนี่ยเราเอาข้าวนึ่งมาหยอกบ่
ดอ
ฮะ มองว่าตี้มันสอบบรรจุใน มันจะสอบบรรจุเพราะว่าร่างกายไม่เต็มร้อยเนาะ อย่างน้อยมันก็ดูแลตัวเองของมันได้ จากเงินเดือน จากเงิน 40,000 กว่าบาทแล้ว
ครับ 40,000 ป๋าย แต่มีประกันสังคม
แต่มันทำไม่ได้แล้วไง ไม่มีใครให้มันทำแล้ว
ก็ไปทำเองก็ได้เหรอ
ก็จะทำจะได้ในเมื่อมันสภาพมันบ่ได้แล้วสิ มันเขียนหนังสือก๊อกไก่ถึงฮอนกฮูกนะ แต่ต้นปี๋ตี้มาผ่านมาเนี่ยครับ ไปนั่งแดกกับมันมาวันตี้ 20 วันเกิดหา เอาแวะไปหามัน ว่าหาเขียนบ่ได้เลย